1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 โอเค อันนี้เขาเรียกว่า compás นะครับ หรือมันเป็นกลุ่มคอร์ดอะไรแบบนี้ เอาเป็นว่าในทางสเปนเนี่ยเขาเรียกว่า compás นะครับ คล้ายๆแบบโครงสร้างอะไรแบบนี้นะฮะ เราต้องฝึกจับตรงนี้ได้นะ อย่างที่บอกไป โอเค ตอนแรกเนี่ยมีเครื่องหมายแบบนี้ เราเล่นลงแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 แค่จังหวะที่ 7 1 2 3 4 5 6 7หลังจากนี้จังหวะที่ 8 ก็คือที่ E 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ช้าๆอีกทีหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12